บาดเจ็บเลยอ่ะ
ยิ้มหวานนะขอยิ้มหวานให้เจอ
ไม่มีตังค์ซ่อมพูดเรื่องเงิน
อย่าพูดเรื่องเงิน เอ๋บอกสิขอยิ้มหวาน
ยิ้มหวานพี่เอ๋บอกขอยิ้มหวานค่ะ
ปลอบใจป้าหน่อยดิ
ยิ้มหวาน
สุดแล้วคะเนี่ย
ขอถ่ายคู่ด้วยนะ
ไอวัน
นี่สองคนนี้โดนชนเลยอากอดปอบขวัญ โดนเตะมา
ใจเย็น
อะไรคะขอด้วยโทษนะคะ ขอด้วย
จะจ้าตบหัวปอบหน่อย
ตบหัวปอบ
จะเก็บอยู่แล้ว
เธอเหมือนปะ
ถ่ายไหมไหม
มันเป็นแสง
ไม่พอที่อยู่ฝั่งนี้
ไม่ถ่ายเลยดีกว่า
ถ่ายสิ
ถ่ายสิ
ระวังมอไซค์
อ่ะ
ระวังมอไซค์นะ
เพื่อนถ่ายทุกรอบอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใครม้วนผม
เอาเธอไงก็ต้องบอกเธอม้วนผมเอง
ว้าเราไม่ได้ม้วน
อ้าวแปลว่าอะไรวะ แปลว่าอะไร
เอาแล้วไม่ได้ม้วนแล้ว
คิดว่าอะไร
เราดัด
ฮะสรุปดัดหรือไม่ดัด
อ้าว
ดัดกับม้วนไม่เหมือน
โอ๊ย ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้
ก็งอแงบอกว่าวันนั้นที่ลงมาผ่า
ใส่สนับไงไม่เจ็บ
บอกกรอบว่าโดน กรอบนั่นแหละคำตอบ
ไปบางแคของไปซ่อมไปไหม
ไป พรุ่งนี้พี่มาบอกตารางงาน
เธอทำอะไร
ของอันมันเหลือง
เออเหลืองถ้าเป็นซัมซุงมันจะเหลือง ไม่ของอันมันรุ่นของโน้ตอ่ะมันจะชอบเหลือง
โอ้โห ทำไม ตอนนี้
เรียน
เมื่อวันชกทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
พี่มาชวนแล้วเห็นไหม
ขยองจูไม่ใช่ขยองจู
พี่ทำเทปที่สอง
เจอกันเชียร์
บาย
เทอร์โบ
เทอร์โบ